สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเราจะมาทำกิจกรรมเบนยิมกันก่อน เบนยิมนี้มีชื่อว่ากรรไกรไขผ้าไหม เคยทำไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่เคยทำเลยเหรออยู่นี่อ่ะไม่เป็นไร คุณครูจะสอนนะคะ ลองทำกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรอ่าทำได้เอารอบแรกช้าๆก่อน แต่การทำกิจกรรมเบนยิมอันนี้เราจะไม่พูดกรรไกรไขผ้าไหมนะคะ เราจะไม่ร้อง แต่เราจะเป็นการพูดในใจร้องในใจนะคะ ไม่ได้ยินเสียงนะ เอาใหม่สามสี่ โอเค ได้แล้วหนึ่งรอบอ่ะเมื่อกี้ยังช้าอยู่ แต่ ทีนี้เราจะทำแบบ speed เร็วขึ้นนิดนึง โอเคสามสี่ อ่ามีใครจบที่กรรไกรไหม โอเค ถือว่าถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค นักเรียนทุกคนเคยรู้จักคำเป็นคำตายบ้างไหมคะ ว่ามันมีลักษณะอย่างไร เคยทำไหมคะ เคยเรียนไหม ไม่เคยเรียน หรือถ้าบางคนอาจจะคุ้นอยู่ เรามาดูกัน อ่านพร้อมกันค่ะ คำเป็น คำเป็น ขีดเส้นใต้ใหญ่ๆเลยว่าคำเป็น ครูจะอธิบายให้ฟังว่าคำเป็นคือ คำที่มีสระเสียงยาวนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรใครรู้บ้าง สระอะไรคะเสียงยาว สระอาเสียงยาวไหมคะ ไม่ยาวแต่สระอาเสียงยาวไหม ยา วยาวเช่นสระอา สระอียาวไหมคะ ไม่ อ่าเพราะฉะนั้นเป็นสระอี อย่างเช่นแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็บวกกับมาตราตัวสะกด มาตราแม่ กล กง เกย อ่าเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมคะ และ มีมาตราตัวสะกดแม่อะไรบ้าง
แม่กลแม่กงแม่เกยแม่เกิบแม่กง
อ่ามีด้วยกันกี่แม่ ห้า ห้าแม่ มีหลักการจำง่ายๆเลย เพื่อให้เราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องมามัวจำแต่มาตราตัวสะกดพวกนี้ ให้เราจำไปเลยว่า นม ยวงอ่านพร้อมกันค่ะ
นมยวง
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นมยวง
โอเคทีนี้เรามาดูคำนี้ คือคำอะไรคะ
คำตาย
คำตาย แน่นอนว่าตรงข้ามแน่นอนเลย ถ้าคำเป็นเป็นสระเสียงยาวคำตายจะเป็นสระเสียงอะไรคะ
เสียงสั้น
ถูกต้องสระเสียงสั้น เก่งมากเลย อย่างเช่นสระอะไรบ้างคะ
สระอา
อ่าสระอาไปก่อนและสระอี ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีมาตราตัวสะกด คล้ายๆกันเลย แต่จะเป็นมาตราตัวสะกดที่เหลือ เป็นมาตราแม่
กง
อ่ากงอะไรอีก
แม่กบ
กบ และแม่
กด
กด มีหลักการจำเหมือนกัน แต่จะไม่คล้ายกัน อันนั้นคืออะไร
นมยวง
อันนี้จะเป็นกบดอ่านว่า
กบ
กดเป็นหลักการจำมานะอ่ะคุณครูขอยกตัวอย่างคำดีกว่า เพื่อให้พวกเราเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น โดยการสังเกตดู จะเป็นการดูตัวสุดท้ายนะคะอ่ะนักเรียนดูคำแรก อ่านว่าอะไรคะ
สี
ข้างหลังมองเห็นไหมอ่านว่า
สี
สี พยัญชนะตัวข้างหลังคืออะไรคะ
งอ
งองูจัดอยู่ในคำเป็นหรือว่าคำตายคะ
คำเป็น
เพราะว่าเป็น
นมยวง
ยวงผ่านไปก่อน ต่อไปคำว่า
นา
คำว่า
นา
นออา
กอนา
นออากอหน้าแต่การเขียนคือคอควายนะคะ เป็นคำเป็นหรือคำตาย
คำตาย
เรายกตัวอย่างอีกหนึ่งคำคำนี้อ่านว่า
วาย
อ่านว่า
วาย
พยัญชนะตัวท้ายคือ
ยอยักษ์
อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ เอยคือยอยักษ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ
นมยวง
อย่างเช่นแบบนี้นะคะ พอเข้าใจไหมคะ เราเข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่าป หกเก่ง ทีนี้ครูจะให้ตัวแทนสองคนมาสาธิตวิธีการเล่นเกมกระจก อ่านักเรียนเคยรู้จักไหม เคยรู้จักไหมคะ
ไม่ค่ะ
น้องตั้นเคยรู้จักไหมคะ อ่าไม่ น้องตั้นบอกว่าไม่ เพราะว่าพวกเราเคยส่องกระจกไหมคะ
เคยค่ะ
คิดว่าพวกเราสวยแล้วก็หล่อไหม
สวยค่ะ
มีคนสวยมากกว่าคนหล่อในห้องนี้ หล่อไหมคะ
หล่อค่ะ
หล่อคะ หล่อคะขออนุญาตเชิญคุณป๊อปปี้และก็คุณแม็กค่ะ เชิญข้างหน้าปรบมือให้เพื่อนหน่อย เป็นหลักการสุ่ม และทีนี้วิธีการเล่นให้นักเรียนฟังดีๆ พวกเราเคยส่องกระจกถูกไหมคะ อ่ามันต้องมีคนส่องและมีกระจกถูกไหม อ่าใครจะเป็นคนส่องกระจกสองคนนี้ ใครคะ อ่าป๊อปปี้เป็นคนส่องกระจก เพราะฉะนั้นป๊อปปี้จะเป็นคนทำกิริยาท่าทาง แต่ว่า คนที่เป็นกระจกควรทำก่อนคนที่สองหรือทำทีหลังคะ
ทำทีหลัง
อ่าเหมือนเหมือนเราส่องกระจกตอนเช้าทุกวันเลยคือทำทีหลัง และทีนี้ให้ครูจะให้สมมติคำว่านก ให้คนที่เป็นคนส่องดูว่านก และทีนี้ให้คนที่เป็นกระจกทำตามทุกอิริยาบถทุกอย่างเลยเขายกขายกเขายกแขนยกเขาทำอะไรทำตาม เขาทำอย่างนี้ก็ทำตาม แต่ทำอย่างช้าๆ และทีนี้ ครูจะให้เวลาแค่สิบวินาทีครูจะนับในใจเลย ทำให้มันได้คำพวกนี้ และทีนี้ข้างในมีหน้าที่แค่บอกว่าถูกหรือผิด เพราะว่าเขาจะบอกว่านกเป็นคำเป็นหรือคำตาย ถ้าสมมติเขาบอกถูก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไปนั่งปรบมือปกติ แต่ว่าถ้าเขาทำผิดเรามีคำโทษไหมคะ
มี
อ่าทำอะไรดี
ปัจจุ
อ่าโอเคปั่นจิ้งหรีดกี่รอบคะ
สามรอบ
ตามนั้นนะตามนั้นนะ โอเค ตั้งใจดูดีๆ แล้วพวกเราตั้งใจดูเพื่อนนะเอาปรบมือให้กำลังใจเพื่อนหน่อย ไม่ได้ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อ่ะทำกริยาท่าทางแบบไหนก็ได้ เริ่มแล้วค่ะ อ่ะหมดเวลา ยืนค่ะ อ่ะข้างใน ดาว ดาว หนึ่งพยางค์ดาวถูกไหมคะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะนักเรียนสองคนนี้คิดว่าคำว่าดาวเป็นคำเป็นหรือว่าคำตาย
คำ เป็น
ถูกไหมคะข้างใน
ถูกค่ะ
คิดว่ามันเป็นคำเป็น
มันมีวอแหวนอยู่ข้างหลัง
อ่ามันมีวอแหวนอยู่ข้างหลังถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมงั้นปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เอาพวกเราเชิญนั่งที่ค่ะ ต่อไปต่อไป ให้คุณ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  คุณน้องเค้กคนสวยประจำห้องและคนหล่อที่สุดในห้องก็คือน้องวายุเชิญค่ะ เอาปรบมือหน่อย อันนี้คือคู่สาธิตคู่ที่สองต่อไปจะให้เริ่มเล่นเกมแล้วนะคะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเคงั้นทีนี้ กลุ่มข้างใน หันไปฝั่งนู้นเลยนะไม่ต้องดูคุณครู นะคะ อ่ะสิบวินาทีเริ่มครับ อ่ะเสร็จแล้วลุกขึ้นอ่ะเขาทำอะไรเมื่อกี้
เต่า
ไม่ใช่หมาเหรอ
เต่า
เต่าถูกไหมคะ อ่ะถูกสองคนนี้บอกว่าเต่า เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะเดียว และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคิดว่าคำว่าเต่า เต่าเป็นคำอะไรเต่า
คำตาย
ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ทำไมคิดว่าไม่ถูก หืม ให้พวกเราดูสิ คำเป็น เป็นคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระอ่ำไอไอเอา อ่ามันถูกไหมเขาบอกว่าคำตายหรือคำเป็นเมื่อกี้
คำตาย
เพราะฉะนั้น ผิด อ่าประมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนอุตส่าห์มามา มาทำให้ดูว่าท่าปั่นจิ้งหรีดทำยังไงนะอ่าเตรียมตัวท่าปั่นจิ้งหรีดค่ะสามรอบด้วยกัน หนึ่ง สอง และสามโอเคปรบมือให้เพื่อนเชิญค่ะ โอเคมีทั้งสาธิตทำเก็บทำถูกแล้วก็ทำผิดนะคะเอาแล้วทีนี้เอาคู่จริง เรียงตามกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่โดยครูจะสุ่มเอง ลำดับที่เท่าไหร่ครูก็จะสุ่มเอง ระวังนะคนที่ดื้อๆจะโดนออกมานะคะ
เอาอีก
น้องน้องตั้น อ่าสุ่มแล้วน้องตั้นหนึ่งคนเชิญเชิญเชิญค่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ อะไรนะอุ้ยวายุอีกแล้ว วายุเนี่ยเก่งจริง อ่ะต่อไปอันนี้เป็นคนส่องนะคะ โอเคเริ่มครับ โอ้ my god ว่าอ่ะข้างในคิดว่าเป็นคำว่า เออดูเหมือนเขารักกันจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่งสิอีกรอบหนึ่ง อ่า เขารักกันสองคนนี้รักกันอ่ะคำว่ารักเป็นคำเป็นหรือคำตาย เพราะว่ามีมาตราอะไรคะ มาตราอะไรคะ มาตราอะไรคะแม่อะไรแม่อะไรก็โอก็ กบถูกไหมอ่ะแม่กบปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เมื่อกี้ถูกนะคะ ขออีกสองคู่
ใช่
ระวังตัวไว้นะ มีพลายกระซิบบอกคุณครู อ้าวมันเป็นผู้หญิง ชื่ออะไรนะสามพยางค์ ปะ อุ้ยดาวเชิญค่ะดาว ต่อไป เอาโบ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  คนสวยประชันกันแล้วอ่ะข้างหลังข้างหลังให้กำลังใจโดยการทำแบบนี้อ่ะสงสัยรักสองคนนี้แน่นอนเลย อ่า คำนี้ค่ะ
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งไม่มีเสียง
อ๋อ
เป็นอะไรคะข้างใน ช้างถูกไหมคะ ถูกค่ะ คำว่าช้างเป็นคำเป็นหรือคำตาย
เป็น
ถูกไหมคะคำเป็น ถูกค่ะ เพราะว่ามีมาตราตัวสะกดแม่ โก ง ถูกต้องโอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ คู่สุดท้ายพลายกระซิบบอกว่าเป็นคนแถวหน้าของเมืองไทย แถวหน้าของเมืองไทยเด็กหญิงเนท และเด็กหญิงเปิ้ลผู้พูดไม่รู้เรื่องค่ะ อ่าไม่ทีนี้ไม่มีเสียงนะในการพูด เริ่มค่ะ อะไรอ่ะ อีกรอบนึง อ่า พอแล้วคำใบ้คือหนึ่งพยางค์คิดว่าอะไรคะ แมว คิดว่าอะไรคะ แมว ไม่ใช่หมาแล้วเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่เขาทำท่าอาจจะเหมือนเหมือนลิงเหมือนอะไร แต่ว่ามันเป็น
แม
แม
ว
วคำว่า แมวนะคะข้างหลังมองเห็นไหม แมวมอแอวอแมวที่ว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายคำเป็นอันไหนถูกต้องไหมคำเป็น ถูกค่ะ มีมาตราตัวสะกดแม่ เออถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ พูดสุดท้ายเก่งมากเลย อ่ะและทีนี้ให้น้องเนทมายืน อ่ะปรบมือให้น้องเนทหน่อยค่ะ มาน้องเนท คุณครูจะทำหน้าที่เขียนและหนูพาเพื่อนอ่านแล้วเพื่อนอ่านตามหนึ่งรอบนะคะดังๆดังกว่าเสียงเนทเป็นร้อยเท่า อ่าอ่านเลยค่ะหนึ่ง
ปู
หมดแล้วมีทั้งหมดกี่คำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกคำเรามาอ่านพร้อมกันดังๆหนึ่ง เรามาดูก่อนที่เราจะทำใบงาน เราจะมาทบทวนทบทวนความรู้ระหว่างคำเป็นและคำตายคำเป็นคือสระเสียง ยาว คำตายคือสระเสียง สระเสียงยาวมีสระ
อี
สระเสียงสั้นมีสระ
อาอี
เออเร็วดีมาตราตัวสะกดของคำเป็นคือ
โกนโกเอยเออโก
มาตราอะไร
โก
เป็นคำเป็นหรือคำตาย
คำตาย
ถือว่าดี หลักการจำของคำตายคือ
กบฏ
เออคำเป็นคือ
ตำรวจ
คำเป็นคือ
ตำรวจ
คำเป็นคือ
ตำรวจ
คำตายคือ
กบฏ
เร็วดี คำว่าดาวเป็นคำ
เป็น
คำว่าสิงเป็นคำ
เป็น
นก
ตาย
ฝัน
เป็น
อิฐ
ตาย
รัก
ตาย
ควาย
เป็น
ควาย
เป็น
แมว
เป็น
เมฆ ตายตาย ไป ยังไงทำไมว่าไปเอาทั้งเป็นและตายมาใส่กันจะเป็นไป เราพร้อมที่จะทำใบงานหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วไม่ตื่นเต้นเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว เต้นตื่นเต้น
เมื่อกี้น้องเนได้เข้าไปแล้วงั้นปรบมือให้ตัวแทน เรามาอีกหนึ่งรอบคำว่า
เต่า
คำว่า
อี
คำว่า
ไป
คำว่า
ยั
คำว่า
นา
คำว่า
สี
คำว่า
นก
อ่าแล้วทีนี้ไปอยู่หน้าใครอ่านดังๆนะคะแล้วอ่านตามหนึ่งรอบโอเคไหม ควาย
ควาย
คำว่า
เม
คำว่า
แมวแมว
คำว่า
ปู
มาดูข้างหลัง คำว่า
สัตว์
คำว่า
รัก
รักคำว่า
สุขสุข
คำว่า
รัก
คำว่า
รัก
คำว่า รอเรือชัดเจนถูกต้องค่ะ สามคำสุดท้ายคำว่า คำว่า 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 และคำสุดท้าย คำสุดท้ายคำว่า
สุ
มันกลับด้านคำว่า กลับด้านก็อ่านได้นะคะป หกเราเก่งปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไป นี่คือใบงานในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำโดยทำเป็นการบ้านนะคะโอเคไหม อ่า นักเรียนคะช่องแรก คำชี้แจงมันก็คือให้พวกเราเลือกคำเป็นคำตายจากหนังสือภาษาพาทีที่เราเรียน หรือหนังสืออื่นๆที่เรามีในบ้านหรือในห้องหรือใต้โต๊ะสามารถหาคำเป็นหรือคำตายมาใส่ได้นะคะในตรงนี้อย่างน้อย คำละ สี่อย่างเช่นคำเป็นกี่คำสี่คำตายกี่คำสี่ โดยเป็นอักษรสูงเป็นคำเป็นคำตายอักษรสูงมีหลักการจำว่าผีอะไร
ผีป่าถุงข้าวสารให้ฉัน
เออักษรกลางไก่
ไก่ ใต้ต้นป่าโอ
อักษรต่ำมีต่ำเดียวและต่ำคู่เอาต่ำเดียวก่อนคือ
งูใหญ่นอน
โอเคเหลืออักษรต่ำสุดท้ายต่ำคู่คือพ่อค้าปั่นทองซื้อช้างทอด อ่าโดยให้เอาคำเป็นและคำตายมาเติมใส่อย่างละกี่คำ สี่ โอเคแล้วทีนี้ให้แต่ละแถวแจกไปข้างหลัง ใครไม่ได้ก็ ดูกับเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวครู ที่จริงมันก็ครบเพราะว่าครูแจกให้ครบ อย่าเพิ่งนะคะ ให้รอเพื่อนก่อนอ่ะและทีนี้พวกเรานิ่ง ให้ฝากไว้กับเพื่อนแถวหน้าก่อนนะคะใครที่ยังไม่ได้ให้ทุกคนนิ่ง กรรไกรไขผ้าไหมรอบสุดท้ายสามสี่ โอเคจบที่ท่า กรรไกร โอเคนะถ้าใครไม่เข้าใจสอบถามได้เลยนะคะสอบถามตอนนี้เลยใครไม่เข้าใจในเรื่องของใบงาน มีไหมคะเข้าใจไหม เข้าใจอย่างดีหวังว่าจะทำมาถูกนะคะโอเคหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเคค่ะตั้งใจเรียนวิชาถัดไปค่ะ